ในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ ประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ยก็ยังคง ค่อนข้างเป็นความเสี่ยงต่อทิศทางของตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ค่าเงินบาทเองก็ยังถูกกดดันด้วย ในส่วนของการเมืองนอกสภาแล้วก็ในสภา ทั้งนี้เนี่ยในเรื่องของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติก็ยังมีออกมาต่อเนื่องในฝั่งของตลาดหุ้น อีก เก้าพันสองร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทเมื่อวานนี้ก็ อยู่ปริมาณที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ทำให้ตัวเลขตลอดทั้งเดือนเนี่ยนักลงทุนต่างชาติมียอดขายสุทธิมากกว่า สี่หมื่น บาท ขณะที่ในฝั่งของตลาดตราสารหนี้เองเนี่ยก็ยังมีแรงขายออกมาต่อเนื่อง ทั้งนี้เนี่ยมองว่าในส่วนของการชุมนุมทางด้านการเมืองที่ยังคงยืดเยื้ออยู่หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยศาลได้ออกหมายจับแกนนำมวลชนต้านระบอบทักษิณที่เข้าไปยึดกระทรวงการคลัง แล้วก็ ในส่วนของการเรียกร้องให้ออกมาปิดสถานที่ราชการ เพิ่มขึ้นในวันนี้เองเนี่ยก็คงจะยังส่งผลให้ ในส่วนของทิศทางของค่าเงินบาทเนี่ยมีโอกาสที่จะ อ่อนค่าลงได้อีกจากแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเอง แล้วก็ในส่วนของ ความกังวลในเรื่องของผลกระทบที่อาจจะมีต่อ การขยายตัวของเศรษฐกิจ ไทยในไตรมาสสี่ แล้วก็รวมถึงปีนี้ด้วย โดยล่าสุดเนี่ยในส่วนของสสคเนี่ยออกมา คาดการณ์ในเรื่องของผลกระทบต่อ จี ดี พี ทั้งปีที่มีโอกาสจะโตต่ำกว่าระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าในส่วนของการเมืองเนี่ยยังคงยืดเยื้อ ถ้าดูในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองก็ยังค่อนข้างทรงตัวเมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญ เนื่องจากว่าตัวเลขที่ออกมา จากฝั่งสหรัฐเองเนี่ยดูค่อนข้างไร้ทิศทาง โดยในส่วนของตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัยเนี่ยออกมาค่อนข้างดี แต่ว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยปรับตัวลดลงเมื่อคืนนี้ ก็นักลงทุนเองยังมองหาสัญญาณในเรื่องของทิศทางการดำเนินมาตรการ คิว อี จากเฟดกันต่อ ก็คงต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์ แล้วก็ในส่วนของตัวเลขสินค้าคงทนรวมถึงตัวเลข ชิคาโก พี เอ็ม ไอ ที่จะมีการรายงานออกมาในคืนนี้ แนวโน้มในส่วนของ ยู เอส ดี แซด หนึ่งสาม ก็น่าจะแกว่งตัวผันผวนอิงทางปรับขึ้นได้ต่อ ก็ยังลุ้นให้มีโอกาสทะลุระดับ สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ บาท ไปทดสอบระดับ สามสิบสองจุดสองศูนย์ บาทได้ตามทิศทางการอ่อนค่าของเงินบาทในวันนี้ แนะนำในส่วนของสถานะรอง ยู เอส ดี แซด หนึ่งสาม ยังให้ถือสถานะต่อเพื่อไปรอทำกำไรแถว สามสิบสองจุดสองศูนย์ ถึง หรือว่าสูงกว่าโดยวางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวน แต่ว่าความเสี่ยงทางลงก็ยังมีค่อนข้างมาก มองในส่วนของสถานการณ์การชุมนุม ของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเนี่ยก็ยังคงค่อนข้างตึงเครียดแล้วก็ ความเสี่ยงในเรื่องของการปะทะ กับในส่วนของเจ้าหน้าที่ของภาครัฐเนี่ยก็ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามเหมือนกัน ขณะที่ในส่วนของการ ประชุมกนง.ในวันนี้มองว่าน่าจะยังคงเห็นการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อทิศทางของตัว เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ Index Future มากนัก อย่างไรก็ตามเนื่องจากมองว่าก็ยังมีความผันผวนระหว่างวันและอาจจะเห็นการฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างเหมือนกัน ถ้าไม่ ยังไม่ผ่านระดับ เก้าร้อยสามสิบห้า จุด อาจจะไปรอเปิด short ตัว เอส ห้าสิบ แซด หนึ่งสาม อีกครั้งเพื่อรอทำกำไรในช่วงที่ปรับตัวลงทดสอบแนวรับ มองในส่วนของแนวรับวันนี้อยู่ที่ระดับ เก้าร้อยสิบสอง จุด ทั้งนี้ให้ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุนเหนือระดับ เก้าร้อยสี่สิบ จุด ส่วน Gold Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนอิงทางอ่อนตัวลงต่อหลังจากที่ ในเรื่องของตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัยของสหรัฐเนี่ยออกมาค่อนข้างดี มองในส่วนของแรงขายของกองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็ ชะลอลงแต่ว่า แนวโน้มหลังจากที่เห็นการขายออกมาต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ก่อนทำให้มองว่า ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะซึมลงจากที่การดีดกลับยังไม่ผ่านระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ แนะนำให้รอทำกำไรสถานะ short จี เอฟ แซด หนึ่งสาม ที่บริเวณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท โดยตัดขาดทุนที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่วน Brent Crude Oil Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะมีโอกาสฟื้นตัว ขึ้นต่อตามทิศทางของราคาน้ำมันดิบ Brent ที่ยืนเหนือระดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญ แม้ว่ายังคงต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์จาก อี ไอ เอ ซึ่งคาดการณ์กันว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ หกแสน บาร์เรล หลังจากที่ตัวเลขจาก เอ พี ไอ เนี่ยออกมาสูงค่อนข้างมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์อยู่ที่ระดับ หกจุดเก้า ล้านบาร์เรล จับตาในเรื่องของตัวเลข จี ดี พี ของอังกฤษ แล้วก็ในส่วนของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในคืนนี้ ขณะที่ มองว่าค่าเงินบาทเองเนี่ยยังช่วยหนุนในส่วนของราคา บี อาร์ แซด หนึ่งสาม แนะนำให้ถือสถานะลองต่อโดยตัดขาดทุนเมื่อหลุดระดับ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ